แชร์คลิปลงกลุ่มจะถูกปิดการมองเห็นจริงไหม สวัสดีค่ะ สร้างเงินในอากาศค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แชร์คลิปลงกลุ่มจะถูกปิดการมองเห็นจริงไหม ถ้าแชร์แบบปกติแชร์ไม่เยอะ ก็ไม่ถูกปิดการมองเห็นหรอกค่ะ แต่ถ้าแชร์เยอะมากเกินไป แน่นอนค่ะ เวลาเราทำอะไรมากเกินไป เอ ไอ ก็ปิดการมองเห็นแน่นอน สังเกตดูนะคะ เวลาแชร์คลิปลงกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มเป็นแสนสองแสนสามแสนคน แต่ทำไมแชร์ไปแล้วไม่มีคนเห็น เพราะอะไร ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าแชร์คลิปลงกลุ่ม แชร์ได้ทุกวัน แต่อย่าให้มันเยอะมากเกินไปในแต่ละวันจนผิดธรรมชาติ ถ้าอยากให้กลุ่มเปิดการมองเห็นได้ดี เข้าไปมีส่วนร่วมไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆในกลุ่มด้วยค่ะ ในกลุ่มมันจะมีคะแนนปฏิสัมพันธ์อยู่ ถ้าคะแนนตรงนี้เยอะ กลุ่มเขาก็จะเปิดการมองเห็นให้เราในระดับหนึ่งค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสร้างเงินในอากาศแชร์ได้ แชร์ลงกลุ่มได้ แชร์ทั้งวันด้วย แล้ว เอ ไอ ไม่ปิดการมองเห็นเหรอ ของสร้างเงินในอากาศ เอ ไอ ก็ปิดบ้างไม่ปิดบ้าง แต่ทำไมคลิปของสร้างเงินในอากาศยังวิ่งอยู่ ก็ต้องบอกอีกค่ะว่า เอ ไอ เขาก็มีกฎของเขามีระเบียบของเขา เยอะแยะไปหมด มีเหลี่ยมของเขา เมื่อ เอ ไอ เหลี่ยมเยอะ เราก็ต้องเหลี่ยมให้เยอะกว่า เอ ไอ ค่ะ ถึงจะชนะมัน สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า